ครับขอสวัสดี วันที่ยี่สิบห้าเมษายนครับ ตรงกับวันพฤหัสบดี ครับถ้าบ่เห็นความแห้งแล้งเราก็จะบ่เห็นความสำคัญของน้ำครับ น้ำเป็นปัจจัยหลักครับ บ่ว่าเราจะไปอยู่มุมใดของโลกก็อย่าครับ ก็ต้องอาศัยน้ำครับ ถ้าเราบ่สร้างแหล่งน้ำมันก็จะแห้งแล้งแบบนี้ครับ อันนี้เป็นสถานที่ของเพื่อนบ้านผมครับ อันนี้เขาอยู่ใต้ที่นาของผมครับ มันเป็นห้องลงไปสุดเลยเด้อครับพี่น้อง บ้านนี้เขาเจ้าถมที่ครับ ถม ถม ถมคลองนั่นนะครับ ถมคลองเพื่อจะเฮ็ดเป็นไร่นา บ้านนี้น้ำครับ มันจะไหลผ่านลงไปเลย มันจะบ่มีหม้องเก็บน้ำนั่นนะครับ มันก็จะแห้งแล้งแบบที่เห็นนี่แหละครับ ง่าย บ้านนี้สถานที่ของผมนี่ครับ มันก็ติดกันแต่ว่าอยู่เทิงของเขาเจ้าครับ ผมได้รีบสร้างแหล่งน้ำเฮ็ดตามรอยพ่อนั่นครับ ถ้ามันมีน้ำมันก็จะมีเขียวชอุ่มครับ มันบ่แม่นเรื่องที่ธรรมดาครับ ถ้าผมบ่มีน้ำผมก็จะแห้งแล้งคือเขาเจ้าครับ นี่แหละครับจั่งว่ามันจะเห็นความแตกต่างครับ ถ้าขาดน้ำอิหยังมันก็จะแห้งไปเบิดนั่นนะครับ ฝั่งทางนี้เป็นของเพื่อนบ้านครับ เขาเจ้าจะบุกรุกเฮ็ดไร่มันครับ เฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่ยาง เฮ็ดพืชเชิงเดียวนั่นนะครับ ครับเพื่อนบ้านเขาก็ย้านเสียที่นาครับ จั่งว่าเขาบ่กล้าเฮ็ดครับ มีแต่ถม ถมแหล่งอาหารของเจ้าของเองครับ มันก็เลยแห้งแล้งครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่ถมครับ ผมมีแต่ลอกขึ้น เนื้อที่ผมแปดไร่ครับ ผมมีบ่ออยู่แปดบ่อครับ เฮ็ดกระแจกกระจายกันอยู่ทั่วนั่นล่ะครับ เก็บน้ำครับพี่น้อง สำคัญคือน้ำครับ หัวใจหลักคือน้ำครับแม้แต่มดตัวน้อยๆนี่เขาก็ยังขาดน้ำบ่ได้ครับ จั่งว่าได้เอาน้ำมาหดให้เขาได้กินครับ เขาก็ลงมากินน้ำคือกันครับ มาดูดกิน นี่แหละครับความแห้งแล้งมันบ่ได้ปรานีผู้ใด ครับถ้าเราบ่สร้างแหล่งน้ำความชุ่มชื้น จะปะทะกับอากาศบ่ได้ครับ ถ้าทางลุ่มมันแห้งทางเทิงก็บ่ได้อั่นปะทะความชุ่มชื้นกันนั่นนะครับ ฝนมันก็จะแล่นกายไปครับก้อนเมฆก็จะแล่นกายไป มันจะตกบ่ได้เดะครับ ถ้าทางลุ่มมันแห้งนี่ล่ะเพราะฉะนั้น ความชื้นต่อความชื้นนะครับปะทะกันถึงจะเกิดจับตัวกันได้ครับ จึงจะมีฝนตกมาได้ นี่ล่ะสาเหตุที่มันนั่นฝนบ่ตกครับ แผ่นดินเราแห้งแล้งครับ เพราะว่าเราบุกรุกเฮ็ดพืชเชิงเดียวกันนั่นนะครับ ต่อไปถ้าเราบุกรุกกันหลายๆครับ มันจะเป็นทะเลทรายกันทั้งเบิดเลยครับ แผ่นดินโลกเรานี่ เพราะว่ามนุษย์เป็นผู้ทำลายเองครับ ทำลายป่า ความชื้นก็จะหายไปครับ แทนที่จะปลูกไม้อั่นป่าเรามาปลูกยูคาครับ ยูคามันจะดูดน้ำมากลายเป็นน้ำมันครับ ยูคามันจะเป็นน้ำมันครับ มันบ่คือไม้ป่าธรรมดาเราต้นยางนาเด้อครับฟ้าวปลูกครับพี่น้อง มันเป็นไม้หลักของประเทศชาติเราครับ เป็นไม้เป็นมงคลครับ ไม้ยางนานี่เป็นมงคลครับ พืชมงคลก็คือไม้ยางนานี่ครับเฮ็ดบ้านก็ได้ข่าตะไคร้ใบบักกูดนี่ก็เป็นพืชมงคลคือกันครับ จึงว่าผมได้สร้างแหล่งน้ำไว้ออกจอกแอกแจกไว้ครับ เพื่อว่าจะเก็บน้ำครับ มันก็จะบ่แห้งครับพี่น้องแม่นจั่งใดมันก็ยังเขียวอยู่ เพราะว่ามันมีหม้องพักน้ำครับฝั่งทางนี้เป็นของน้องชายผมเองครับ เพิ่นก็ยังบ่ทันได้มาอยู่บ้านเป็นทางการครับ ยังไปหาเงินอยู่กรุงเทพอยู่ก็มาเฮ็ดคลองใส่ไก่มาตามรอยพ่อเฮือนครับ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ผ่านอยู่ครับ ยังสิได้แก้ไขหลายจุดอยู่จั่งซี้แหละครับ เกษตรผสมผสานนี่ มันก็บ่แม่นบ่แห้งเดะครับ ถ้ามันแล้งอีหลี เขาก็แห้งคือกันครับ ถ้าเราบ่เฮ็ดซะเลยแฮ่งสิแห้งครับแผ่นดินเราจะแห้งไปเบิดเลยครับ ฝั่งทางนี้ก็เป็นของเพื่อนบ้านผมคือกันครับ ตัวนี้มันเป็นคลองครับพี่น้อง มันเป็นคลองน้ำแต่ว่าเขาเจ้าถมเบิดเลยครับ สถานที่หม้องนี้บ่มีหนองเลยบัดนี้บ่มีหม้องเก็บน้ำเลยครับฝนตกมาก็แล่นผ่านลงนาผ่านลงนาผมเบิดเลยครับ ปลูกมันครับพี่น้องบัดนี้ นี่แหละคือพืชเชิงเดี่ยวก็ได้ เจ้าของเขาเจ้าก็จนอยู่บ่ได้ครับ เพราะว่ามันบ่มีหยังสิกิน ก็ต้องไปหาเงินซื้อกินไปมื้อๆครับ ถ้าเราบริหารจัดการบ่เป็นเว้าง่ายๆ เราสิอยู่ที่เราบ่ได้ครับ มันบ่มีแนวสิกินนั่นนะครับ หัวมันเราก็บ่กินครับ เราเฮ็ดขาย ต้นบักพริกบักเขือก็แห้งตาย เพราะว่าความแห้งแล้งครับ บัดนี้เราก็จะไปโทษแต่แต่ว่าธรรมชาติเป็นภัยแล้ง บานความแห้งแล้งนั้นมันเกิดจากฝีมือมนุษย์ของเราเองครับ เป็นผู้ทำลาย บานเราก็ไปโทษธรรมชาติว่าภัยแล้ง นี่ครับ ตัวนี้ตัวสำคัญครับ คือเราบ่ได้ตรึกตรองให้ลึกซึ้งว่าเหตุมันเกิดจากหยังครับ เหตุมันเกิดจากมนุษย์เราทำลายกันเองครับ ทำลายธรรมชาติ ทำลายสิ่งที่อุดมสมบูรณ์ให้มันแห้งแล้งครับ ฝนก็เลยตกบ่ได้ แต่กี้มันเป็นคลองน้ำครับหม้องนี้ เขาเจ้าถมแล้วก็มาปลูกข้าวแล้วก็ปลูกมันครับ ปลูกข้าวกับปลูกมันสองอย่าง เอาข้าวออกก็ปลูกมันครับเบิ่งแหน่พี่น้อง แล้วก็ใช้ยาฆ่าหญ้าใช้เคมีครับ แต่ยี่สิบปีคืนหลังครับพี่น้อง มันเป็นป่าแถวนี้เขาเจ้ามาบุกรุก บาดนี้แปลนเบิดครับ มีแต่มัน อันตรายครับพี่น้อง บัดนี้ตัวอันตรายหนักไปกว่านั้นครับ เวลาเราปลูกมันแล้ว มันจะมีวัชพืชขึ้นมา เขาก็เอายามาฉีดครับ ยาฆ่าหญ้านั่นมาฉีด ผลที่ตามมาครับก็คือเคมีตกค้างในดินครับ ฝนตกมาก็ชะล้างลงในห้วยในฮ่อง ในคลองในบึงไปครับ ปูปลานาน้ำก็อยู่นำบ่ได้นี่คือเราทำลายธรรมชาติครับ เป็นฝีมือของมนุษย์เราเอง จั่งว่าผมบ่ได้เห็นนำครับ อันนี้คือสะท้อนให้พี่น้องได้เห็นความจริงครับ อ่ะ ประมาณนี้เด้อครับมื้อนี้